สบายดี LT Vision รถไฟสินค้าจีนยุโรปสายใหม่เชื่อมมองโกเลียในมอสโก ครับตอนนี้สำหรับรถไฟจีนก็มีการเชื่อมต่อไปทั่วภูมิภาคล่าสุดครับมีข่าวในเรื่องของรถไฟบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ห้าสิบตู้วิ่งออกจากอำเภออูลาโทโฮซึ่งตั้งอยู่ในเขตปกครองตนเองมองโกเลียในทางตอนเหนือของประเทศจีนมุ่งหน้าสู่กรุงมอสโกประเทศรัสเซียโดยคาดว่าการเดินทางจะถึงจุดหมายโดยใช้เวลาสิบวันรถไฟขบวนดังกล่าวเป็นรถไฟสินค้าจีนยุโรปสายแรกของอำเภออูลาเทอร์โฮในเมืองปาเยี่ยนเน่าเอ๋อซึ่งเป็นศูนย์กลางสำคัญที่เชื่อมระหว่างจีนมองโกเลียและเมืองเชื่อมต่อแถบเศรษฐกิจเส้นทางสายไหมใหม่อำเภออูลาเทอร์โฮวางแผนให้บริการรถไฟสินค้าจีนยุโรปจำนวนห้าสิบห้าขบวนในปี สองพันยี่สิบสอง เพื่อขนส่งสินค้าประมาณ ห้าถึงหกหมื่น ตันโดยมีมูลค่าการค้ารายปีอยู่ที่ สามร้อยถึงห้าร้อย ล้านหยวนหรือประมาณ หนึ่งจุดห้าเจ็ด ถึง สองจุดหกสอง พันล้านบาท ท่านไหกังหัวหน้าสำนักงานกิจการระหว่างประเทศและการค้าของอำเภออูลาเทอร์โฮกล่าวว่าอูลาเทอร์โฮก่อสร้างเส้นทางขนส่งทางรางสองสายและลานตู้คอนเทนเนอร์ขนาดใหญ่เสร็จแล้วทำให้เกิดแพลตฟอร์มการขนส่งทางรางขนาดใหญ่และรวดเร็วที่สุดในเมือง ทางนี้ครับอำเภออูลาเทอร์โฮกำลังวางแผนเกี่ยวกับนิคมอุตสาหกรรมสำหรับคลังสินค้าและการขนส่งแบบควบคุมอุณหภูมิอีคอมเมิร์ซและโลจิสติกส์เพื่ออำนวยความสะดวกในการซื้อขายสินค้าครับไม่ใช่ว่าแต่ในประเทศลาวนะครับตอนนี้มีการขยายไปทั่วพอเราทราบกันอย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็ต้องเตรียมนะครับถ้าเรารู้ว่าสินค้าชนิดไหนเป็นที่ต้องการของตลาดในจีนหรือในยุโรปก็เตรียมตัวกันนะครับ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี
แน่เด้อ